สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้อยู่ในช่องท้าวนุลูกไทบ้านครับผม มื้อนี้ส้มแข้วครับผม มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง แก้แห้งแก้ส่วงครับผม นี่ตำบักม่วงครับนี่ สิซั่วบักม่วงสู่กินครับผม มา โอ้ย ผมกับหัว <laughs> ผมกับพ่อผมครับพี่น้อง มา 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 ใส่แป้งเข้าไปครับผม แป้ง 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 ซั่วนี่เนาะ แซ่บๆ กันครับผม ส้มแข้วครับผม ใส่ข้าวคั่วน้อยๆ หอมๆ ครับ มา เนี่ย โอ้ย แกะยากแกะยากครับพี่น้อง โอ้ พอดีเลย ครับ ไปบ่ได้เนาะ ไปบ่ได้ครับ บ่ได้ น้ำปลาร้าเฮานะครับผม มา มาเนี่ย คนมันหอม หอมแดง ครับ เอาแบบบ้านๆ เลยครับ นี่ น้ำปลาร้าหน่อยครับ คนนี้ โอ้ ส้มแข้วพี่น้อง โอ้ย มึง ม่วง เนาะ มาเด้อ มาเด้อ ใช้มือครับ มันนี่แหละอรรถรส มันไม่ขี่รถอยู่นี่เนาะ เนี่ย สมกับอยาก ของเปรี้ยวครับ ของเปรี้ยว ยำมะม่วง แซ่บครับพี่น้อง แล้วมื้อนี้ก็ได้เมนูส้มแข้วเปรี้ยวๆ ครับผม ยามตอนบ่ายๆ นะครับผม กะมักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์ครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม ลำลาไปก่อน ของเปรี้ยวๆ มาฝาก คลิปหน้าสิเป็นหยัง สวัสดีครับ